ก็สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะพี่พี่เตียวเนาะ คลิปนี้พี่จะมาบอกสี่วิธีที่จะทำให้เราหายขี้เกียจนะครับเชื่อว่าช่วงนี้หลายๆคนก็เริ่มขี้เกียจแหละซึ่งมันเป็นปกติของของปีนะครับ สามเดือนแรกขยันพอเดือนที่สี่ ห้า หกเนี่ยเริ่มขี้เกียจแล้วนะครับคลิปนี้พี่ก็จะเลยมาแนะนำวิธีที่ทำให้เราหายขี้เกียจนะครับ พวกเรารู้ไหมว่า พวกทหารพวกตำรวจหรือพวกที่ฝึกหนักๆรบพิเศษเนี่ย เขาขี้เกียจไหม เขาขี้เกียจไหมแล้วทำไมเขาเขาถึง เขาถึงยังต้องทำอยู่ เขาถึงยังต้อง ทำสิ่งนั้นอยู่ พวกเรารู้ไหม เช่นเช่นหน่วยหน่วยซิลรีคอนหรืออะไรเงี้ย ถามว่าระหว่างฝึกไปขี้เกียจไหมขี้เกียจ แต่ทำไมต้องทำอยู่ เพราะว่ารู้ไหมไม่รู้ใช่ไหมอ่ะพี่บอกให้บอกก็ได้ว่าเพราะว่าเขาขับเคลื่อนด้วยภารกิจ นะงงดินะเขาขับเคลื่อนด้วยภารกิจอย่างน้องๆไปเรียนกวดวิชาน้องถูก ภารกิจขับเคลื่อนหลายๆคนเนี่ยถูกภารกิจขับเคลื่อนคือทำด้วยภารกิจหมายความว่าต้อง ต้องถูกควบคุมต้องถูกสั่ง แล้วก็ทำไปแบบไม่คิดอะไรทำด้วยภารกิจ มันถึงสำเร็จ ซึ่งส่วนใหญ่อะการที่ทำด้วยภารกิจส่วนใหญ่จะสำเร็จหรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำเร็จ เช่นเขาบอกว่ามีภารกิจให้ ให้ วิ่งสิบไมล์ในเวลาห้าสิบนาที ถ้าทำให้ไม่ได้ก็ตกอะไรเงี้ย เราก็จะทำสิบไมล์แต่ส่วนใหญ่จะผ่าน หรือ แม้แต่พวกตกก็ยังได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งนั้น แต่เวลาเราทำโจทย์เราไม่มีใครมาคุมไง เราทำด้วยอารมณ์ พอทำด้วยอารมณ์ปุ๊บ มันมันก็มีอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์มันมันเหมือนคลื่นอย่างเงี้ย ช่วงที่มีแรงบันดาลใจมันก็พีคขึ้นแล้วก็ลงพีคขึ้นแล้วลงเขาเลยแบ่งสองอย่างนี้เป็นเรื่องของการ mission drive ขับเคลื่อนด้วยภารกิจกับขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ การขับเคลื่อนด้วยอารมณ์เนี่ยก็คือ inspiration drive inspiration drive แปลว่าแรงบันดาลใจเนี่ย เราจะลงมือทำก็ต่อเมื่อเรามีแรงบันดาลใจ แต่ mission drive คือถูกสั่งให้ทำ หรือที่เรียกอีกอย่างว่าทำด้วยวินัยก็ได้ วินัยคือสิ่งที่ต้องทำไม่ว่าจะชอบหรือไม่ก็ตาม เราก็ถูกควบคุมด้วยภารกิจ แล้วก็เราก็รันไปอันนี้พี่เคยพี่เคยพูดไปแล้วนะครับ ส่วนคนที่ขี้เกียจส่วนใหญ่คือไม่ไม่ได้มีวินัยควบคุมไม่มีคนควบคุมไม่มีคนสั่ง ก็เลยทำตามอารมณ์ พี่เป็นไหมพี่เป็นเวลาไม่มีคนคุมก็ก็ทำตามอารมณ์เช่น ตีห้าต้องตื่นถ้าไม่มีคนคุมก็ไม่ตื่น แต่เวลาเราอยู่โรงเรียนเตรียมทหารหรือโรงเรียนทหารตำรวจอะ ตีห้าตื่นก็คือต้องตื่นถามว่าง่วงไหมง่วงแล้วอยากนอนต่อไหมอยากนอนนอนได้ไหมไม่ได้ เพราะเขาควบคุมมันคือ mission มันคือภารกิจอันนี้คือ key หลักที่ ที่เป็นปัจจัยในการที่ทำให้เราขยันต่อเนื่องนะครับข้อแรกภารกิจนะ ข้อที่สอง นะครับ เราต้อง ทำความสะอาด ทำความสะอาด หรือว่าเคลียร์ขยะของเราเนี่ยออกไปจากชีวิตทั้งหมดเช่น เพื่อนแฟนผู้หญิงสื่อต่างๆสื่อข่าวเราเลิกดูทีวีได้แหละสื่อข่าวต่างๆที่มันเป็นเรื่องลบๆในชีวิตประจำวันเราไม่ว่าจะเป็นข่าว YouTube อะไรเงี้ยเลิกดูดูช่องเดียวดูช่องพี่พอ โอเคป่ะอ่าเลิกดูข่าวเพื่อนที่ชวนคุยแฟนผู้หญิง เลิกไปเที่ยวนอกเลิกเลิกคุยกับคนพยายามเสพสื่อที่มันส่งเสริมต่อเราเช่นข้อสอบเก่า คำพูดเป็นแรงบันดาลใจคืองดงดรับสื่อข้างนอก มันจะทำให้ เราผลักดันตัวเราอะ สำเร็จผลักดันตัวเราไปสู่สิ่งนั้นแต่ถ้าเกิดเราไปรับสื่อ สังเกตไหมว่าทุกวันนี้เกิดเราไปดู YouTube มากเราดูข่าวช่องสามมากเรื่องอะไรเงี้ยเราจะเครียดมันเครียดมันเป็นปัจจัยที่มากระแทกกระแทกจิตทำให้ปรุงแต่งแล้วก็ฟุ้งซ่านมันเครียดนะครับ นะข้อที่สาม อ่า เคยพูดเรื่องของการจับกลุ่มจับกลุ่มแล้วก็หา buddy หรือว่าเพื่อนสักคน ที่จะคอยกระตุ้นเตือนเราหรือสภาพแวดล้อมที่ดีในการ ในการ ขับเคลื่อนเรานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดช่วงนี้มาเรียนออนไลน์ใช่ไหม มันก็จะเกิดพฤติกรรมหนึ่งคือความเหงาทำโจทย์คนเดียวมันเหงานะครับแนะนำให้ให้หากลุ่มกลุ่มเพื่อนหรือว่า buddy หรือกลุ่มที่มันมี active ในการทำอยู่ตลอดเวลา ต้องหานะเพราะว่ามันมันอย่างเช่นปกติเราจะคุยแต่เพื่อนในห้องเพื่อนในห้องก็จะคุยเรื่องต่างๆนานาเรื่องสังคมอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่มีมีไม่มีประโยชน์ต่อเราเราต้องเราต้องไม่เสพพวกนั้นเราต้องเฟดตัวออกมา เอาเฉพาะกลุ่มที่ที่เดินตามฝันไปด้วยกันที่ทำไปด้วยกันแต่ถ้าเกิดเราไปเสพเพื่อนในกลุ่มนะมันมันก็จะมีข่าวทุกอย่างที่เป็นเรื่องลบๆซะส่วนใหญ่เพราะคนไทยชอบเรื่องลบใช่ไหม มันก็จะมีข่าวคนนั้นมาซึ่งมันไม่มีประโยชน์ต่อเราพยายามตัดออกไปนะครับตัดออกไปแล้วก็เสพกลุ่มอย่างในคอร์สของพี่อ่ะอันนี้ไม่ได้ขายคอร์สนะแต่ยกยกตัวอย่างให้ฟังว่า มันจะมีกลุ่มที่พี่จะส่งข้อสอบให้ทำทุกวัน แล้วก็ในกลุ่มก็จะเสพแต่เรื่องข้อสอบข้อสอบข้อสอบ มันจะเป็นบวก มันทำให้เราพัฒนาว่าคนนี้เขาคิดยังไงคนนี้คิดยังไงให้ตอบดิจะไม่มีเรื่องลบๆเลยเพราะว่าเราซีเรียสเรื่องนี้มันจะเป็นสังคมใหม่สังคมที่ดีนะครับแล้วก็ข้อที่สี่อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะในเมื่อเรา เราไม่ไม่มีเราเกิดอาการฟุ้งซ่านเราอาจจะวันวันหนึ่งเราอาจจะมีกิจกรรมทำหลายอย่างเช่น ถ้ามีตกเย็นมาหรือว่าช่วงว่างๆแล้วเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจเนี่ย ถ้าถ้าเกิดมีกี่สี่กิจกรรมไม่ทำอ่ะเราจะทำอะไร อันแรกเพื่อนชวนเล่นเกมอันที่สองทำโจทย์ ถูกป่ะอันที่สาม อ่า รดน้ำต้นไม้ นะอันที่สี่เลี้ยงน้อง สี่กิจกรรมนี้ทำอะไรแน่นอนเราต้องเล่นเกม เราดันต้นไม้การทำโจทย์เราจะไว้ที่หลังเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะเราเพราะเราไม่ชอบ เพราะเราไม่ชอบเราไม่ชอบมันนะ เราวิธีการคือตัดออกไปพยายามตัดออกไปคุยกับคนรอบตัวให้ได้แล้วก็ เขียนภารกิจประจำวันลงไปในแต่ละวันนะครับเช่นพี่เคยพูดไปแล้วว่าเกี่ยวกับ อ่าเกี่ยวกับทำ today list ว่าวันนี้ทำอะไร ได้ทำไหม ว่าวันนี้ทำอะไรเช่นวันนี้ภารกิจตื่นมาแปดโมงเช้า ต้องทำโจทย์ห้าสิบข้ออาจต้องทำวันหนึ่งอาจต้องได้ห้าสิบข้อเย็นอีกห้าสิบข้อมันต้องมีภารกิจออกมาว่าวันนี้ทำอะไรทำอะไร แล้วก็ตัวเราแหละเป็นผู้ควบคุมตัวเองเหมือนทำแบบ mission ไดอ่ะภารกิจเดินหน้าด้วยภารกิจไม่ใช่ด้วยอารมณ์เพราะว่าถ้าเกิดมีอารมณ์อ่ะมันจะคิดภารกิจไม่ออก เราต้องเอาอารมณ์ออกไปแล้วก็มาดูว่าอ่ะเราเขียนภารกิจให้ตัวเองแล้ว ว่าเราต้องทำอะไรวันนี้ แล้วก็แค่ทำตามเพราะตอนที่เราตามทำตามเนี่ยมันเหมือนทำตามวินัยอ่ะมันเหมือนกับว่าทำแบบไม่มีคนควบคุมอ่ะ แล้วก็แค่ทำตามว่าวันนี้เราเขียนอะไรไว้ เขียนอะไรไว้แล้วก็เขียนอะไรไว้อ๋อก็แค่เขียนไม่ต้องคิดเยอะ ห้ามคิดเยอะเพราะว่า สาเหตุที่แนะนำให้ให้หลายๆคนไปเรียนกวดวิชาเพราะว่าอะไรเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันดีกว่าดีกว่ายังไงดีกว่าเพราะว่ามันมีแต่คนเรียนแต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปมันไปเรียนกวดวิชาไม่ได้ ก็ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ ด้วยการทำ today list ว่าวันนี้จะทำอะไรแล้วก็เอา ตัดปัจจัยแวดล้อมเอาให้หมดเอาเพื่อนเอาให้หมดแล้วก็ทำด้วยภารกิจไม่ใช่ทำด้วย อ่า inspiration ได้ไม่ได้ทำด้วยแรงบันดาลใจไม่ได้ทำด้วยอารมณ์เพราะไม่งั้นมันจะไม่สำเร็จยังไงก็ต้องทำภารกิจสมมติว่าวันนี้พี่ขี้เกียจ พี่ก็ขี้เกียจไม่มีอารมณ์เลยวันนี้โอ้โหฝนตกน่านอนมาก วันนี้อยากดูหนังมาก ทำไงอะ ภารกิจมันคุมอยู่ไง ไอ้ภารกิจคุมอยู่อะถ้าจะดูหนังใช่ไหมได้ ก็ต้อง ทำงานให้เสร็จก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ให้เสร็จก่อน แล้วก็มาถึง ข้อสุดท้ายก็คือข้อห้าก็คือเรื่องของ การให้รางวัลตัวเอง ทุกภารกิจที่เราทำนะครับทุกภารกิจที่เราทำเนี่ย เราต้องให้รางวัลตัวเองเหมือนปลาโลมาอ่ะกระโดดลอดบ่วงถ้าลอดบ่วงได้เดี๋ยวจะให้ปลากินอันเนี้ยเราต้องให้รางวัลตัวเองทุกครั้งที่เราทำอะไรเสร็จเช่น เรารู้สึกขี้เกียจเพราะว่าเราไม่มีอะไรล่อใจใช่ป่ะเราก็อาจจะให้รางวัลตัวเองว่าถ้าเกิดเราทำโจทย์ห้าสิบข้อเสร็จปุ๊บเราจะได้กินโค้กหนึ่งขวดหรือได้กินทิวลี่หนึ่งอันแล้วก็ทำโจทย์ไปห้าสิบข้อร้อยข้อเสร็จปุ๊บ ให้รางวัลตัวเองอ่ะร้อยข้อปุ๊บจะได้กินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามบางทีมันต้องให้รางวัลตัวเองนะครับข้อห้าที่พี่แถมมาเนี่ย คือมันเป็นการให้รางวัลตัวเองระหว่างที่เรากำลังเดินไปสู่เป้าหมายใหญ่เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเป้าหมายเล็กๆรวมตัวกันมันจะกลายเป็นเป้าหมายใหญ่นะครับก็หวังว่าไอ้ห้าข้อที่บอกไปอ่ะสี่ข้อบวกหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้พวกเรา ได้ไอเดียในการไปแก้ไขเรื่องของการ ขี้เกียจได้นะครับ อย่าลืมนะว่าถ้าเราไม่ทำวันนี้เราทำวันไหน เวลาไม่เคยหยุดเดิน สังเกตนะ เวลาไม่เคยขี้เกียจ เวลามันเดินทุกวินาที มันไม่มีทางขี้เกียจ เพราะว่าอะไร เพราะมันทำด้วยภารกิจมัน หน้าที่ของมันคืออะไร เดิน หน้าที่ของมันหยุดได้ไหมไม่ได้ เพราะหน้าที่มันคือรักษาความสมดุล นาฬิกาเคยหยุดเดินไหม ไม่เคย มีแต่เราเนี่ยหยุดเดิน นาฬิกาไม่เคยหยุดเดิน นาฬิกาจะเดินไปนั้นไปตามหน้าที่ของมัน วนเวียนไป เพราะหน้าที่ของมัน มันเลยถึงบอกว่าขับเคลื่อนด้วย Mission Drive นะครับ ลองเอาไปใช้ดูเนาะสำหรับคลิปนี้พี่ก็เอามาฝากแค่นี้ครับ โอเค